งาน Motor Expo นะครับ สองพันยี่สิบสี่ นะครับ จัดวันไหนนะครับ เปิดกี่โมงนะครับ แล้วก็จัดที่ไหน ค่าบัตรกี่บาทนะครับ วันนี้จัดไปครับ เอาข้อมูลมาให้เพื่อนๆดูนะครับ ไปดูกันเลยครับ
I was busy thinking.
สำหรับเพื่อนๆที่กำลังนะครับ ตัดสินใจว่า เอ๊ะ จะไปดูรถงาน Motor Expo นะครับ ดีไหมนะครับ แล้วก็ยังงงๆอยู่ว่างานมันมีเมื่อไหร่กันแน่นะครับ วันนี้จัดไปนะครับ ครั้งนี้นะครับ Motor Expo เป็นครั้งที่ สี่สิบเอ็ด นะครับ เพื่อนๆต้องแยกนะ Expo มันจะปลายปีนะครับ Motor Show มันจะต้นปีนะครับ มันแยกกัน บางคนจะเข้าใจว่ามันเป็นงานเดียวกัน แต่ว่ามันไม่ใช่นะครับ Motor Show ก็คือ Motor Show Expo ก็คือ Expo นะครับ ส่วนปลายปีที่เราจะไปเนี่ยคือ Expo นะครับ ครั้งที่ สี่สิบเอ็ด จัดนะครับวันที่ เดี๋ยวผมเปิดวันที่ให้ดูเลยนะครับ วันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นวันศุกร์นะครับ ยี่สิบเก้า นะครับ เริ่ม ยี่สิบเก้า ถึงวันที่ สิบ นะครับ วันที่ สิบ วันที่ สิบ อ่า วันที่ สิบ อยู่นี่นะครับ สิบ ธันวา ยี่สิบเก้า พฤศจิกาถึง สิบ ธันวานะครับ อ่ะ มันจะมีวันที่ ยี่สิบแปด ด้วยนะ ยี่สิบแปด ก็จะเป็นรอบสื่อนะครับ ยี่สิบแปด คือรอบสื่อนะครับ เปิดให้เฉพาะสื่อนะครับ แล้วก็เปิดตั้งแต่เวลา เก้าโมงถึง สี่ทุ่ม อันนี้วันที่ ยี่สิบแปด นะ รอบสื่อนะ แล้วก็วันที่ ยี่สิบเก้า ครับ ที่บอกเนี่ย เปิดวันที่ ยี่สิบเก้า ก็จะเป็นรอบมหากุศลนะครับ มหากุศลคืออะไรก็คือบุคคลทั่วไปที่ต้องการเข้าชมงานวันนี้นะครับ ต้องซื้อบัตรเข้าชมงานนะครับ ราคาใบละ หนึ่งร้อย นะครับ โดยผู้จัดจะนำรายได้ของ เอ่อ บัตรเนี่ยไปบริจาคการกุศลนะครับ เปิดตั้งแต่เวลาเที่ยงถึง สี่ทุ่มนะครับ อันนี้คือวันที่ ยี่สิบเก้า ที่บอกนะครับ ส่วนบุคคลธรรมดานะครับ บุคคลทั่วไปเนี่ยก็เริ่มเข้าได้วันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนะครับ ถึง สิบ ธันวานะครับ สำหรับบุคคลทั่วไป แล้วก็บัตรฟรีอ่ะ แล้วก็บัตรซื้อหน้างานเนี่ยรวมกันหมดเลยนะครับ แต่ว่า ยี่สิบเก้า เนี่ยเฉพาะบัตรเสียตังค์นะครับ อ่ะ เก็ตไหมทุกคน เก็ตเนาะ เปิดเที่ยงถึง สี่ทุ่มนะครับ วันหยุดเปิด สิบเอ็ด นาฬิกาถึง สี่ทุ่มนะครับ วันหยุดเนี่ยจะเปิดเร็วกว่านะครับ ถ้าวันปกติเปิดเที่ยง วันหยุดเปิดนะครับ ห้าโมงเช้า อ่ะ โอเคนะครับ แล้วก็จัดที่ไหนเหมือนเดิมครับ ถ้าเป็น Motor Expo เนี่ยก็จัดที่ Impact นะครับ เมืองทองนะครับ Impact Challenger Hall หนึ่งถึงสาม นะครับ เมืองทองธานี ราคาบัตร อ่ะ ราคาบัตรเท่าไหร่นะครับ ราคาบัตรอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทนะครับ ซื้อได้ที่เคาน์เตอร์หน้างาน ส่วนบัตรฟรีก็เล่นกิจกรรมนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสื่อที่เขาได้บัตรก็ อืมบางทีเขาก็แจกนะครับ เล่นกิจกรรมกิจกรรมก็แจกบัตรกันไปนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ ส่วนรถนะครับที่น่าสนใจเนี่ย รถไฟฟ้าปีนี้ถล่มหนักมากๆนะครับ นี่ผมไปเจอเพจหนึ่ง รถใหม่วันนี้เขาโพสต์เรื่องไอ้รถราคา ห้าแสนเก้า ครับ ห้าแสนเก้า มีรุ่นไหนน่าสนใจบ้างไหมเพราะว่าล่าสุด mg เนี่ยก็ลดลงมาไอ้ตัวสีส้มนะครับ ตัว D เนี่ย ลดมาเหลือ ห้าเก้าเก้า นะครับ แล้วก็น้องแมวก็เหลือ ห้าเก้าเก้า นะครับเนี่ยแล้วก็มี mg แซด เอส อี วี เหลือ ห้าเก้าเก้า นะครับ เออ ก็คือไอ้ราคา ห้าเก้าเก้า เนี่ย ถ้าเป็นปีที่แล้วเนี่ยมันยังเป็น เจ็ดแสน อยู่เลยครับ มันเหลือ ห้าเก้าเก้า แล้วนะครับ โหดมากๆเลยนะครับ อยากได้เลยนะครับ ก็ถ้าเป็นตัว เอ็ม จี สี่ เนี่ยเขาจะแถมพวก wall charge ด้วยนะครับ ราคาเนี้ยคือคุ้มกว่ากว่าชาวบ้านเลย แต่ว่ามันมีสีเดียวสีส้ม แต่ถ้าเป็น ห้าเก้าเก้า ของออร่าเนี่ยน้องแมวเนี่ยเขาไม่แถม wall charge เพื่อนๆต้องไปซื้อเอาเอง ซื้อเพิ่มเอาเองนะครับ อีก หลักหมื่นนะครับ ประมาณนั้นประมาณนั้น อ่าแล้วนี่ก็เป็นข้อมูลครับของ Motor Expo นะครับ ฝากช่องทางการ support ด้วยเพื่อนๆเพื่อนๆนี่เลื่อนลงมานะ ผมจะมีลิงก์ Affiliate โปรแกรมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์กีฬานะครับ สมัครบัตรเครดิตออนไลน์นะครับ ขอสินเชื่อบ้านออนไลน์นะครับ หรือว่าสินเชื่อรถยนต์ออนไลน์นะครับ อุปกรณ์กีฬาช้อปปิ้งไอทีคอมพิวเตอร์มือถือ แล้วก็ ห้างช้อปปิ้งห้างดังนะครับ Big C Lotus นะครับ ซี เอ็ด บี ทู เอส กดช็อปออนไลน์ได้เลยนะครับ แล้วก็ขอฝาก ประกันรถยนต์ตัวนี้ปุ๊บนี่ประกันรถยนต์นี่ประกัน ดอท คอม นะครับ ใครหาประกันรถยนต์หรือว่าประกันรถ อี วี เนี่ยมีนะครับ เพื่อนๆสามารถซื้อออนไลน์ได้เลยครับ นี่กดซื้อประกันแล้วก็ไปที่ นี่เลยประกันรถยนต์ครับเลือกรายปีแล้วก็ไปเลือกรุ่นนะครับ เขาก็จะรวมนะครับประกันของหลายๆที่มาให้เพื่อนๆเลือกซื้อเอาเองนะครับ เลือกเอาตัวไหนที่ถูกใจนะครับ ให้การเคลมนะครับ เงินวงเงินเยอะไม่เยอะชอบตัวไหนก็จัดได้เลย ซื้อออนไลน์ผ่อนบัตรได้นะครับ โอเค ตามนี้ครับ สวัสดีบ๊ายบายครับ